สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอา replay จากทางบ้านมาให้ชมกันนะครับ เป็น Tiger P ครับ เป็น Heavy Tank Tier 7 ของเยอรมันนะครับ ส่งมาโดยคุณชัยนะครับ คุณชัยส่งมาก็เอาไปดูผลแล้วนะครับว่าเอ้ย ได้เหรียญ Kolobanov นะ spoil กันเลยนะ จริงๆเขาก็รู้หมดแล้วล่ะเพราะว่าดูจากชื่อคลิปอะไรเงี้ยก็น่าจะรู้นะ เราไม่ค่อยได้เห็นเหรียญนี้นานแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เอามาดูกันแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูกันสดๆเลยนะว่าจะเป็นยังไงกับการได้มาของเหรียญนี้นะฮะ มาถึงนี่เกิดทางฝั่งใต้ครับ เราก็ต้องเดินผ่านตรงนี้ด้วยไฟติดด้วย2นัดเข้ามาแล้วนะโอ้โห3นัดแล้วนะฮะ โอ้โห3นัดแล้วนะ ยังไม่ทันไปไหนเลยครึ่งหลอดไปแล้วเลือด4นัดแล้วนะครับเลือดเหลืออยู่แค่481เท่านั้นนะครับ จะมีลุ้นไหมเนี่ย จะมีลุ้น Kolobanov ไหมไหนบอกว่าได้ Kolobanov ไง ตอนนี้ต้องถามว่าจะมีชีวิตเหลือหรือเปล่า จะรอดไหมเนี่ยอ่ะโอเค เอ้านึกว่าจะไปนะฮะเอาออกมายิงอีกนะครับยังครับยังครับ ยังไม่เก็ตนะเอาไปต่อครับไฟไม่ติดนะไปฮะ โอ้โห ยังไม่ทันไรนะฮะ ยังต้นเกมเพิ่งจะเริ่มด้วยซ้ำนะครับเลือดเหลืออยู่แค่480 481นะฮะเป็นห้อง tier 7และเป็น top tier เจอกับห้อง tier 6นะฮะแต่โอ้สภาพเลือดนี่ก็ไม่น่าแล้วนะไม่น่ารอดนะไม่น่ารอดโอ้โหจังๆครับ T3485M นะครับดีแล้วบล็อกได้นะครับด้านบนมี E8 ด้วยนะครับ ยิงสวนเข้าไป1นัดครับเพิ่งจะได้มา damage แรกครับ236 โอ้โหไม่แน่ใจว่าจะมาลุ้นเหรียญหรือว่าจะมาลุ้นว่ารอดหรือไม่รอดผมว่าลุ้นรอดไม่รอดยังจะ น่าจะ <laughs> มีหวังตรงนี้ดีกว่าไหม จอเริ่มลงแล้วนะติด stun ไปนะครับ มีไทเกอร์นะครับแล้วก็ ARL 44ครับโอ้โหโดนมาอีกเม็ดหนึ่งฮะเหลือแค่100กว่าๆนะ195นะเลือดโอ้โหเหลือปิ่มๆฮะนี่คุณ จะไปถึงฝั่งไหมแม่ มาครับ ARL 44ครับซัดเข้าไปครับ231ครับ ปืนเนี่ย คันนี้เนี่ยดีเลยนะครับ 8.8 นะครับ ดีเลยนะเพราะว่าเป็นปืนเดียวกับ Tiger 1เลยนะครับ ปืนดีมากนะเพียงแต่ว่าคันนี้มันจะโหลดนานกว่า Tiger 1แค่นั้นเอง แล้วก็เก็บไป1 kill ครับ แล้วก็ฉลาดเลือกที่จะออกมาเล่นทางฝั่งขวาเพื่อที่จะปิดทางด้านบนแต่จะบอกว่าฉลาดเลือกก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า โอ้โดนมาเยอะมาก <laughs> โดนมาเยอะมากฮะโดนมาเยอะมาก คือเวลาออกเนี่ย ออกจากที่กำบังเนี่ยถ้าออกทางฝั่งขวาเนี่ยจะดีกว่านะเพราะว่าด้านบนป้อมทางซ้ายเนี่ย มันเป็นตุ่มที่ค่อนข้างใหญ่ที่มันยิงได้นะครับ อ่ะ Tiger ครับถ้าโดน Tiger มาสักเม็ดหนึ่งนี่เรียบร้อยแน่นะครับ เรียบร้อยแน่ ยังอยู่ฮะยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็โอเคฮะตอนนี้ก็ทำ damage ไป 1,000 ครับ 1,000 กับ 8 ครับ ก็ <laughs> เลือดก็ยังเหลืออยู่ <laughs> 195 นะฮะมาลุ้นกันดีกว่า เนี่ยผมไม่ค่อยอยากลุ้นเหรียญสักเท่าไหร่นะตอนนี้ผมจะลุ้นว่า จะมีชีวิตรอดอยู่ได้นานจบเกมหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ Tiger ครับ ล็อกเป้าแล้วซัดเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ ด้านหลังเห็น Super Hellcat นะฮะอยู่หลังหินนะครับ คงไม่น่าได้แล้วนะฮะดูท่าทางจะกลับรถนะฮะกลับรถไปแล้วครับ สกอร์ยังโอเคฮะ5-5นะ5เท่านะฮะ ไปครับกลับรถครับ กลับรถกลับบ้านนะ <laughs> ไป def หรือเปล่านะน่าจะไป def นะครับ ช้าก็ช้านะแข็งนะคันนี้แข็งนะแต่ว่า ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยมันก็ยิงไม่ได้ ก็ยิงยากนะแต่ว่าก็ไม่ได้ยากมากนะครับเพราะว่า บนหัวมันก็ยิงได้นะครับแล้วก็ใหญ่ด้วยนะ แต่สำหรับ tier 6ก็จะยากหน่อยแต่บนหัวยังไงก็ยิงได้ถ้าเขาเห็นบนหัวนะ แต่นอกนั้นก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับค่อนข้างจะแข็ง ตัวเรื่องตัวรถนี่แข็งเลยนะครับ ยิงยากอยู่พอสมควร ด้านหน้ามี VK 2801ครับ ไปบวกกับที่20อยู่นะซึ่ง เลือดก็ยังเต็มอยู่เลยนะครับ บวกกันไปด้านล่างครับ คุณชัยนี่พยายามจะกลับไปที่ฐานนะครับดูลักษณะจะกลับไปที่ฐานไปเดฟนะครับเอ้ามี Super Hellcat วิ่งผ่านครับ ไฟติดแล้วฮะแล้วจังหวะที่ข้ามฝั่งแบบนี้ด้วยถ้าฝั่งนู้นมีเรียบร้อยแน่ฮะเพราะตอนมาก็โดนมา กระอักเลือดเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้ยยังดีนะว่าไม่มีคนมาส่องแต่ว่า VK 2801ครับเหมือนจะขึ้นมานะครับถ้าขึ้นมายิงตูดนี้ก็จบนะแล้วผมจะมาพากอะไรวะ ก็มาถึงมาอยู่ข้างหลังกันนะ Super Hellcat ครับ หนึ่งนัดครับไม่โดนนะฮะ มือยังไม่นิ่งพอครับ VK ไม่ยิงคันนี้นะไปยิงอีกคันหนึ่งนะเมื่อกี้ VK ไปเก็บ 3085 ไปนะครับ T3085 ไปนะก็ ถือว่าเป็นดวงล้วนๆนะคุณชัยครับคิดอะไรอยู่ครับมาดัก VK ครับ ดัก VK ครับดูลักษณะแล้วดัก VK แน่นอนนะฮะกลับรถมาตรงนี้ปุ๊บใช่ฮะ VK โผล่มาแล้วครับเลือดยังเต็มครับมาสู้กับเลือดที่มีอยู่195ครับมาฮะแต่เราได้เปรียบในความแข็งนะครับแล้วก็เนี่ยฮะ ออกทางฝั่งนี้ด้วยก็ได้เปรียบฮะ หัวไม่ค่อยโผล่นะครับหัวตุ่มด้านบนนี้ไม่โผล่นะ สกอร์ตอนนี้ตามอยู่ครับอ้าว VK กลับครับ VK กลับครับ สกอร์ตามอยู่ครับ8-10ครับ VK กลับก็กลับรถฮะไปเล่นกับโอนี้ฮะโอ้โห tier 7ด้วยกันและโอนี้ด้วยนะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าโอนี้ใช้ปืนอะไรถ้า HE นี่ก็โอ้โห โดนยังไงก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยแน่นอนนะ tier 7ด้วยกันครับ Heavy Tank ด้วยกันด้วยนะครับ จอนเขาก็ยังมีอยู่ด้วยนะแล้วตำแหน่งแถวๆเนี้ยจอนลงได้ด้วยนะครับ โอ้โห ต้องมาลุ้นกันแล้ว โอนี้ด้วยนะครับแข็งๆด้วยนะค่อยๆขยับเข้าไปครับ ซูมแล้วขยับเข้าไปแล้วครับ โอนี้จะ คันแรกครับเห็นเป็น ARL V39 นะครับเอ้าโอ้โหนี้มาแล้วฮะ รู้สึกว่าเป็น ไม่ใช่ปืนเดิมนะ ไม่ใช่ปืนเดิมนะเล็กอย่างนี้นะฮะแล้วก็เล็งบรรจงแล้วก็ซัดเข้าไปครับ254ครับ ยังโอเคฮะแต่ยังมีจอนอยู่นะครับตอนนี้เหลืออยู่แค่2คันนะ เหลือคุณชัยคันหนึ่งแล้วก็ FV 304ครับ ARL ครับพยายามจะเอานะฮะ TD ของฝรั่งเศสนี่ปืนโหดมากนะแต่ว่า ก็ นะฮะโอ้โห เหลือคุณชัยคนเดียวแล้วตอนนี้กลายเป็น1-6 คันนะครับ ยิงไม่เข้านะ ARL ยิงไม่ง่ายนะจอเริ่มลงนะฮะจอเริ่มลงนะยังไม่เสีย damage นะแล้วก็มาแล้วครับโดนเสร็จแล้วครับ รอดไป1คันนะต้องว่ากันเป็นคันๆแต่ที่เด็ดดวงนี่ด้านหลังนะฮะ VK 2801มาแน่นอนครับ โอ้โหได้โอนี้อีกคันนึงครับ โอ้โหอันนี้2ปืนนะปืนดีมากครับต้องรีบกลับแล้วครับรีบกลับมาแล้วมาแล้ว1นัดเข้าไปครับเราแลกเข้าไปครับ เป็นการเทรดที่ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เพราะตอนนี้เลือดเหลือ 14ฮะ ได้โอ้โห ใจจะขาดโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เก็บ VK ไปได้นะเก็บ VK ไปได้แล้วจอลงได้แค่สแปนนะตอนนี้เลือดเหลืออยู่แค่14เท่านั้นนะครับเขายังเหลืออีก3คันนะจอนด้วยนะครับ จอนนี่ตรงตำแหน่งตรงนี้นี่มันลงได้อยู่นะ ที่เหลืออีก2คันก็จะเป็น n a s h o r n นะครับแล้วก็ Panther M10 นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า M10 เขาเนี่ยจะเหลือเลือดอยู่เท่าไหร่นะฮะ โอ้โห14นะฮะเลือดเหลือ14เท่านั้นอ่ะจอนลงสแปมมาเรื่อยๆครับ จอนสแปมมาเรื่อยๆครับจอนเขาเป็น MX 13 F3 นะฮะปืนแรงๆใหญ่ๆนะฮะตูมเดียวเนี่ยเฉียดๆก็เรียบร้อยครับ14นี่ไม่เหลือแน่นอนครับ Panther M10 อยู่ตรงไหน n a s h o r n ยังพอทนนะฮะ M10 นี่เป็นมีเดียมที่มีความคล่องตัวมากกว่านะฮะมาแค่ spot นี่แล้วให้จอนช่วยลงนี่ก็จบเหมือนกันนะ คุณชัยตอนนี้ หาพื้นที่เล่นนะครับคือขึ้นมาแปะด้านบนนะครับไม่ให้จอนเขาลงได้นะครับ ถ้าจะขึ้นมาเนี่ยต้องขึ้นมาเจอด้านหน้าอย่างนี้ครับแล้วก็เห็นกับโอ้โหนัดนี้ไม่โดนเลยรีบยิงนะครับแล้วก็บล็อกได้ครับยังบล็อกได้อยู่นะฮะ135ครับ เอาครับ เลือดเหลือ14แม่ลุ้นตั้งแต่ต้นเกมนะคนนี้นะลุ้นว่าจะตายหรือไม่ตายนะครับแล้วก็มาเลือกตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นพุ่มด้วยแล้วก็มีที่กำบังด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าจะบังหัวมิดหรือเปล่านะครับแม่ยังอุตส่าห์พกกล้องสองตามาด้วยนะ <laughs> มาแล้วฮะเนสฮอนหนึ่งนัดเข้าไปครับ HE นะครับน่าจะ HE นะผมไม่ได้สังเกตตั้งแต่แรกนะแต่ตอนนี้เป็นลูก AP แล้วนะครับแล้วก็ M10 ครับเหลือเลือดอยู่นิดเดียวครับเก็บ M10 ไปครับตอนนี้เหลือ 1-1 กับเนสฮอนแล้วก็ เอาตรงนี้บังครับยิงได้ไหมได้ด้วยนะครับค่อนข้างจะได้เปรียบนะฮะค่อนข้างจะได้เปรียบนะทำเลดีมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วก็ซัดอีกนัดหนึ่งจบแน่นอนฮะเรียบร้อยครับ แจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะไปเลยนะ <laughs> แม่7 kill ครับ ที่เหลือครับคันสุดท้ายครับ MX 13 F3 ครับจอนครับเพียงแต่ว่า ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายนะโดนสแปนเข้าไปก็เรียบร้อยครับกับ damage 14เนี่ยวิ่งสุ่ม4สุ่ม5เข้าไปเนี่ยเรียบร้อยเหมือนกันนะฮะไม่จำเป็นว่าจอนเขาต้องยิงเต็มๆนะแค่ splash ก็เรียบร้อยครับจอนก็พยายามจัดสแปมเข้ามานะฮะตอนนี้คุณชัยก็น่าจะได้ไปบุกแล้วนะครับ คิดจะไปไหมหรือว่ายังไงครับหรือว่าจะนิ่งอยู่ตรงนี้เวลาเหลืออยู่ประมาณ3นาทีกับเกือบ4นาทีนะครับ3นาที50นะครับ ยังพอมีเวลาครับแต่ MX 13 F3 เนี่ย ไวเหมือนกันนะ เป็นจอนที่วิ่งเร็วนะฮะเร็วเลยแหละ เพียงแต่มันโหลดนานนะครับแต่ปืนมันใหญ่นะค่อนข้างจะคุ้มกับ damage ที่เขายิงได้นะ คุณชายตอนนี้ยังแคมป์อยู่นะฮะเพื่อที่จะรอว่าจอนเขาจะมานะครับ บอกนะฮะพิมพ์บอกว่าป้องกันฐาน บอกใครไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าทั้งเกมก็ ทีมเราก็น่าจะเหลือคุณชัยอยู่คนเดียวนี่แหละบอกตัวเองนะ <laughs> น่าจะบอกตัวเองนะ โอ้โหล่อแร่มาตั้งแต่ต้นเกมนะจะตายแหละไม่ตายแหละตั้งแต่400นะ damage เอ้ยเลือดอยู่400นะฮะ จนตอนนี้เหลือ14แล้วนะครับ แม่7 kill นะถ้าเก็บจอได้เนี่ย Kolobanov มันได้อยู่แล้วนะเพราะเราก็รู้ผลอยู่แล้วลุ้นมาตั้งนานครับมาลุ้นกันตอนหลังนี่แหละมาลุ้นกันตอนนี้นี่แหละ ว่าเราจะไปหรือเขาจะมานะฮะตอนนี้คุณชายคิดว่าเขาจะมานะ เขาจะมาเหรอครับ <laughs> เขาจะมาเหรอครับถามหน่อยอยากรู้จังเลยเขาจะมาทำไมฮะ เขาเป็นจรนะครับเขาจะบุกมาเหรอครับ หรือเขาจะคิดว่าเอ้ย คุณชัยจะแบบไปหาเขาเขาก็กะจะวิ่งสวนมาแคปอะไรอย่างนี้อย่างนั้นเหรอ อารมณ์ประมาณนั้นเหรอตอนนี้โหลด HE รอแล้วด้วยโอ้โหเตรียมพร้อมมาก เตรียมพร้อมมากนะฮะเป็นการวิเคราะห์ ในหัวตัวเองว่ามันต้องมาแน่มันต้องมาแน่ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่าเวลาก็เอ้ยมาจริงด้วยมาจริงด้วยนะฮะนึกโอ้โหหนึ่งนัดก็ไป70ครับ70ครับโหลดนี่ฮะอ้าวเขาเล็งแล้วฮะเขาเล็งแล้วครับเขายิงได้ไหมยิงผมว่าน่าจะสเปซได้นะอย่างเงี้ยนะ ไม่แน่ใจนะฮะโอ้โหถอยยาวเลยถอยรูดเลยฮะถอยรูดยาวเลยฮะอย่าถอยล่วงนะไม่เอานะ น่าจะหายแล้วฮะตอนนี้ ถ้าขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยเราได้เปรียบนะได้ยิงอีกนัดหนึ่งแต่ไม่แน่ใจว่า damage จะได้เท่าไหร่นะฮะ ตรงนี้นะครับลุ้นครับ มาครับโอ้โหเอ้าไม่มาครับเขาก็ cap เหมือนกันนะ แล้วเดาได้เลยว่าเขา cap เนี่ยเขาหันหน้าขึ้นมาทางบนเขาแน่นอนถ้าเขาเห็นเนี่ยเขาเล็งไว้แล้วครับโดนแน่ๆครับ คราวนี้จะขึ้นอยู่กับว่าใครจะเห็นใครก่อนนะครับ ถ้าเขาเห็นเราเมื่อไหร่เรียบร้อยครับเรียบร้อยจริงๆฮะ คุณชัยเอาไงฮะเอาซากบังเอาเราเห็นนะครับไฟติดไหม ไฟยังไม่ติดนะครับไฟยังไม่ติดนะเอ้าติดแล้วนะฮะติดแล้วยังไงดีครับยังไงดีครับถอย ได้ไหมเห็นมีเนินบังอยู่เมื่อกี้ใช้ได้หรือเปล่าน่าจะยังได้นะ มันเป็นเนินทางซ้ายมือนิดๆนะเนี่ย เป็นเนินชะโงกตรงนี้นะน่าจะยิงไม่ได้นะครับ คุณชัยหามุมกดดีๆครับส่องอีกทีแล้วก็จะ วัดใจครับไปแล้วครับไปแล้วครับล็อกเป้าแล้วครับเรียบร้อยครับโอ้โห8 คิวครับ รอดมาได้ รอดมาได้นะโอ้สุดยอดครับเดี๋ยวไปดูคะแนนนะครับ แม่เห็นตอนท้ายเมื่อกี้นะโอ้โหปลายกระบอกปืนนี่สั่นดิ๊กเลยนะดีใจนะโอ้ดีใจจริงๆนะดีใจกับคุณชัย <laughs> รอดมาได้เฉยนะตั้งแต่ต้นเกมไม่น่ารอดนะดูสภาพแล้วไม่น่ารอดนะดูเหรียญนะโอ้โห เรียกว่ามากับดวงจริงๆนะครับ มากับดวงจริง เอ็มแตกไปครับ ได้ Kolobanov มาครับ ได้เลสลี่วอเตอร์มาด้วยนะครับสปาร์ตันก็มานะครับ แล้วก็ High Caliber Top Gun แน่นอนครับ เพราะว่าเลสลี่วอเตอร์มาแล้วนะครับ ยิง 8 หรือ 9 คันนะครับ kill ได้ 8 หรือ 9 คันนี้ได้แน่นอนเลสลี่วอเตอร์แล้วก็ Kolobanov ครับ1ต่อ5นะครับ1ต่อ5อันนี้1ต่อ6ด้วยนะครับ1ต่อ6ด้วยนะครับ ได้เงินมา 64,000นะครับ ค่าประสบการณ์ 3,099 พันธบัตรอีก 10 ใบนะครับ ชื่อก็ตามนี้เลยนะ BIMZ99 นะ BIM 99 นะครับ โอ้มันเกมนี้มันจริง <laughs> ยิงกันทั้งหมด 2,890 นะครับ8 kill นะฮะค่าประสบการณ์ 1,377 เป็นค่าประสบการณ์เพียวๆนะครับ ยิงทั้งหมด 26 นัด เข้าเป้า 28 โอ้โห อัตราการความแม่นยำนี่น้อยมากนะ เข้าเป้า 18 นะครับ แล้วก็เจาะกรอบไป 16 damage รวม 2,890 นะครับ แล้วก็มี assist อีกนิดนึงนะฮะ119 เป็นบัญชีพรีเมียมครับ หักนู่นหักนี่ติดลบครับ <laughs> ติดลบไป 17,000 นะฮะ เพราะว่าน่าจะใช้ลูกทองไปหลายนัดอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็สนุกดีนะลุ้นตั้งแต่ต้นเกมว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ <laughs> ขอบคุณคุณชัยด้วยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลย แล้วเจอกันใหม่ทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ